พันธุ์ดูร็อกนอม ดูร็อกพ่อพันธุ์ชัยของเจ้าโคล่าครับ
ของพันอะไรนะเอง
อ่า
ไอ้คนพันอะไรนะ
ตัวละร้อยกิโลนม
เขาเรียกอะไรนะ
<laughs>
ปานนี้นี่
อ่าไหนตัวไหน
ดารวยบ่เว้ยบ่ดารวยลวกไหม
อ่าเดี๋ยว อ่าไหนดูฝั่งนี้ครับโอ้โห
นายเอง
บิ๊กบิ๊กเลยครับ
อเมริกา The Rock อเมริกา
ดูร็อกอเมริกาบ่อ๋อ
เออ
ล็อกกาลี
นี่ครับเจ้าของครับ สวยงามมากเลยครับฟาร์มนี้
อะไรอเมริกา
อ่านี่ก็แม่พันธุ์ครับ อนุทัพ
อ๋อ
คือปาร์ตี้ติ่งเดือปาร์ตี้เจ้นะ
ร้อยยี่สิบสอง
มันอาหาร ตัว
โอ้ยคูณซะนะ
ละเจ็ดโจลเป็ดเฮ้ย
ไปกันเครื่องคิดเลข
บ่
ตัว
มาหอย
หมื่น
ละเจ็ด
นี่
จ้างมั้ง
ถุง
ตัวละเจ็ดถุง
ต่อตัวนะ
ปาไปกี่บาทบ่เจ็ดถุงนี่
อันนี้มัดประมาณเท่านี้ต้อย
สี่พัน
เจ็ดถุงถ้าโจลเบอร์เบอร์ ไอ้ถุงที่แปดน่ะเอ้ย
เบอร์สี่ถึงที่แปด
ถุงที่แปดน่ะมัดใบ
เออ
อืม
เออ มัดตัวละเจ็ดเนี่ยโจล ถุงที่แปดมัดสามถุง
บาท
เด้อสี่เดือนเด้อสี่เดือนเด้อเอง
หกนอคูณ
สี่เดือน
ร้อย
หมูเองอ่ะใช่ได้สี่เดือนไปได้ขยาย
สี่เดือน
เจบานหลอกเดือน
ร้อยยี่สิบสามนอมัน
ร้อยยี่สิบสาม
โยเตยะมาเครื่องเจเลย
อุ้ยหนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแปดบาทลบ
เอ
โอ
อขายได้แต่อย่างนี้ก็
้
ไอเป็นคนเสร็จ
พอแรงโน
โอ
แล้วไอ้เอ้ย้
ยหนึ่งหมื่นกว่าบาทตัวนี้ครับตกไปหนึ่งหมื่นกว่าบาทนะครับโอ้
เอ้ย เองมีราคาเนี่ย
โอ้ชื่นใจเลยครับ
โอ้ยกำไรลงห้าพันสาม
โอ้กำไรโอ้ กำไรกำไรมันเฮ้ย
ลบหกพันห้า
ห้าพันสาม
กำไรเท่าไหร่นะ
เออเนาะ
ห้าพันสามไม่
ห้าพันสามร้อย
ลบทุนหกพันห้า
โอ้ตัวละห้าพันกว่าบาทเลย
ไปเถอะไม่ต้องทำไร่ทำนาหรอกเอง
โอ้ เอาครับเรียบร้อยครับจับเสร็จเรียบร้อยอันนี้ แน่นๆแล้วแน่นๆแล้ว
ตัวเจ็ดหมื่นกว่า
เจ็ดตัวเจ็ดหมื่นกว่าครับของเจ้านี่ครับ
เกือบแปดหมื่นเจ็ดตัว
นี่ครับโอ้โหต้องเปิดท้ายแล้วอันนี้ มีแต่ร้อยบวกเลยครับ นี่ครับ โอ้ ไปแล้วครับ จับเสร็จเรียบร้อยอันนี้เปิดท้ายโอ้